แล้วเราก็พยายามจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบ Biophilia คือมีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมากขึ้น คือเราอยากจะให้คนเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน เหมือนสมัยก่อนที่ไม่ต้องติดแอร์ อันที่หนึ่งเราก็ต้องพยายามสร้างสภาพแวดล้อมข้างนอกให้มันแบบเย็นสบายเท่าสุดที่เราจะทำได้ เราพยายามจะสร้างสภาพแวดล้อมให้คุณใช้แอร์เท่าที่จำเป็น ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับแอร์เนี่ยเยอะเกินไป และการที่เราใช้ชีวิตอยู่กับแอร์เยอะเกินไปเนี่ยเราก็ใช้พลังงานเยอะด้วย แล้วก็ทำลายโลกด้วย ถ้าเราสามารถลดความจำเป็นในการต้องต้องเปิดแอร์ต้องใช้แอร์และใช้ชีวิตที่มันไปกับธรรมชาติได้ อันเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่มันแตกต่างจากโครงการต่างๆ โดยทั่วไป โดยสิ้นเชิง ผมก็เกชา ธีระโกเมนนะครับ ก็เป็นประธานกรรมการบริษัทของกลุ่มบริษัทที่ชื่อว่า EEC Engineering Network เป็นบริษัทที่ทำงานทางด้านงานวิศวกรรม ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานและสิ่งแวดล้อม เป็นงานระบบเครื่องกลและไฟฟ้า คือจริงๆ โครงการเกือบจะทั้งหมดเลยที่เราดำเนินการนะครับ เราก็พยายามจะหาว่าเราจะเอาธรรมชาติเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ยังไง เป็นหลักคิดพื้นฐานของบริษัทนี้มาตั้งแต่ตั้งบริษัทเลย ไอ้คำว่า Biophilia เนี่ยเป็นคำที่นิยมใช้ก็ไม่นานนัก มันคือคำที่เอามาใช้แทนคำว่าการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ตอนนี้เนี่ยทุกกระแสนี้ก็ถือว่ากำลังมาแรง ทุกคนก็ต่างพูดกันว่า Biophilia เป็นเป็นคำตอบอย่างหนึ่งคือเรียกว่าการออกแบบแบบยั่งยืนนะครับ แล้วเป็นคำตอบในเรื่องของ well-being เป็นคำตอบของคำว่า livable เป็นคำตอบของคำว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมนุษย์ก็ถือว่าเป็นเป็นสัตว์โลกชนิดหนึ่ง แล้วก็ต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติ อย่างสมดุลเนี่ยก็จะทำให้เกิดความยั่งยืน เกิดชีวิตที่มีความสุข ก็มีเรื่องของสุขภาพที่ดีและคำว่า Biophilia ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมาก ที่ผ่านมาพวกงานของสถาปัตยกรรมหรือวิศวกรรมเนี่ยเราก็ใช้ความพยายามมาโดยตลอดละเพื่อที่จะออกแบบอาคารให้มันประหยัดพลังงาน ให้มันมีต้นไม้ให้มันมีสวน ให้มันมีสภาพแวดล้อมที่ดี แต่เมื่อก่อนเราจะพูดแบบรวมๆแบบนี้ทิศทางแดดทิศทางลมการปลูกต้นไม้ต่างๆเหล่านี้ แต่เราไม่ได้นิยามหรือพูดมาตรงๆว่าเอ้ยอันนี้คือ Biophilia เราไม่ได้พูดตรงๆว่าสมดุลระหว่างความเชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติกับคนยังไง แต่จริงๆทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันคือพื้นฐานของคำว่า Biophilia ทั้งนั้นแหละ โครงการที่พัฒนาโดยทั่วไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันทำให้มนุษย์เนี่ยแยกตัวเองออกจากในอาคารแล้วก็นอกอาคาร คือถ้าอยากจะเย็นสบายก็เข้าไปอยู่ในอาคาร ถ้าอยากจะเดินเล่นก็ไปอยู่นอกอาคาร ส่วนมากนอกอาคารประเทศเรามันเขาเรียก tropical climate นั่นก็กลางวันร้อนก็ไม่ค่อยออกไปหรอก อย่างเก่งก็ส่วนมากจะวิ่งหรือจะขี่จักรยานเล่นแล้วก็เช้ากับเย็น แต่กลางวันก็อยู่ในอาคารอย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามจะขยายตรงนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นข้อจำกัด แล้วรู้สึกว่าไอ้ไลฟ์สไตล์ประเภทที่คนเนี่ยแยกตัวเอง อยู่ระหว่างที่ว่าภายในอาคารกับภายนอกอาคารเนี่ยอันนี้ยังเป็นเหมือนกับอะไรที่แยกทำให้เราเนี่ยไม่ไม่เป็น Biophilia คือไม่มีปฏิสัมพันธ์กับธรรมชาติเท่าที่ควร แล้วเราก็พยายามจะสร้าง สภาพแวดล้อมที่ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบ Biophilia คือมีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมากขึ้น คือเราอยากจะให้คนเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน เหมือนสมัยก่อนที่ไม่ต้องติดแอร์ อันที่หนึ่งเราก็ต้องพยายามสร้างสภาพแวดล้อมข้างนอกให้มันแบบเย็นสบายเท่าสุดที่เราจะทำได้ เราพยายามจะสร้างสภาพแวดล้อมให้คุณใช้แอร์เท่าที่จำเป็น ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับแอร์เนี่ยเยอะเกินไป และการที่เราใช้ชีวิตอยู่กับแอร์เยอะเกินไปเนี่ยเราก็ใช้พลังงานเยอะด้วย แล้วก็ทำลายโลกด้วย ถ้าเราสามารถลดความจำเป็นในการต้องต้องเปิดแอร์ต้องใช้แอร์และใช้ชีวิตที่มันไปกับธรรมชาติได้ อันเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่มันแตกต่างจากโครงการต่างๆ โดยทั่วไป โดยสิ้นเชิง ก็เลยอยากจะกล่าวถึงโครงการที่ชื่อว่า The Forestias โครงการ The Forestias เนี่ยจะทำเป็นป่า ผมก็คิดว่าเราทำอะไรให้มันมีคุณค่ามากกว่าป่าปกติธรรมดาธีมผมก็คือว่าจะยกเขาใหญ่มาไว้กรุงเทพเพราะคิดว่ามันจะดีมากเลยนะ ที่เราไม่ต้องขับรถไปเขาใหญ่ แต่เขาใหญ่อยู่ที่บางนาตราดกิโลที่ เจ็ด แล้วก็คนที่มาใช้ชีวิตมีบ้านที่อยู่ที่ The Forestias เนี่ยเปรียบเสมือนกับมีบ้านที่อยู่ที่เขาใหญ่ ก็อยู่กับเขาใหญ่ได้ทุกวัน จริงอยู่นะครับที่ The Forestias เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถทำทุกอย่างให้มันเหมือนกับเขาใหญ่ได้เอาความดีของเขาใหญ่หลายๆอย่าง เช่น บรรยากาศ เช่นหมอก เช่นความเย็นอะไรเนี่ย แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เย็นขนาดเขาใหญ่หรืออะไรขนาดนั้น แต่มันจะดีไหมถ้าในป่าที่ The Forestias เนี่ยมันมีอากาศที่สดชื่นที่สบาย เช้าได้เห็นหมอก แล้วก็เนื่องจากว่า Forestias เป็นโครงการที่เหมือนกับว่า man-made สร้างขึ้นมา จริงๆที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีอีกหลายอย่างที่เขาใหญ่ไม่มีก็ได้ สิ่งอำนวยความสะดวกมันเพียบพร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ออกกำลังกาย เรื่องร้านอาหาร ไม่ว่าจะ entertainment อะไรที่นั่นเนี่ยเขามันถูกจัดขึ้น เพราะฉะนั้นมันมีความสะดวกเยอะแยะหมดงั้นคนที่เข้าไปอยู่ที่นั่นเนี่ยถ้าได้ บรรยากาศเสน่ห์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเขาก็จะได้อยู่อย่างมีความสุข อย่างน้อยครับคือในโครงการ The Forestias มันมีระบบพิเศษอันหนึ่งเราเรียกว่า District Cooling System ระบบทำความเย็นแบบรวมศูนย์ ตามระเบียงเนี่ยจะไม่มีไอ้เครื่องระบายความร้อนของเครื่องปรับอากาศเลย ในโครงการทั่วไปที่เป็นตึกสูงเนี่ยถ้ายิ่งเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยคุณออกไประเบียงคุณก็เจอแต่ไอ้เครื่องระบายความร้อนของเครื่องปรับอากาศ จนทั้งคุณเกือบจะใช้ระเบียงไม่ได้เลย พอคุณออกไปที่ระเบียงคุณจะเจอไอ้เครื่องเขาเรียก condensing unit ตัวเนี้ยทั้งเสียงรบกวนทั้งความร้อนจากเครื่องอ่ะของโครงการ The Forestias ไม่มีไอ้เครื่องพวกนี้เลย เพราะว่าความเย็นมามาจากท่อจากท่อส่วนกลางที่อยู่ในอุโมงค์ระบบสาธารณูปโภค แล้วว่าระบบการทำความเย็นเป็นระบบความเย็นแบบศูนย์กลางอยู่ตรงข้างหน้าโครงการนะครับแล้วก็ส่งความเย็นผ่านไอ้ท่อเป็นน้ำเย็นเข้ามาอยู่ในอุโมงค์แล้วจากอุโมงค์นั้นก็ต่อเข้าคอนโดมิเนียมต่อเข้าบ้านต่อเข้าทุกอาคารเลย ไม่มีอาคารไหนที่มีไอ้เครื่องระบายความร้อนนี้เลย อาการที่ไม่มีเครื่องระบายความร้อนเนี่ยช่วยช่วยให้สภาพแวดล้อมเนี่ยมันเย็นขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะช่วยได้เยอะ คุณต้องเข้าใจว่าเวลาเราติดเครื่องแอร์สักเครื่องหนึ่งเราทำความเย็นข้างในอาคารเนี่ยหนึ่งตันความเย็น เราจะทิ้งความร้อนไปข้างนอกเนี่ยตันกว่านะอาจจะถึง หนึ่งจุดสี่ เท่าเลยนะครับของความเย็นที่ความสร้างคุณทิ้งความร้อนไปข้างนอกนี่เยอะกว่าเพราะคุณมีคอมเพรสเซอร์คุณสร้างความร้อนมาคุณความสร้างความเย็นที่คุณทำได้อะอันนั้นอันนี้ก็คือตัวหนึ่งที่ทำให้สภาพแวดล้อมข้างนอกอาคารมันร้อนจนคุณไม่อยากจะออกไปอยู่ข้างนอกบ้าน เราก็ให้ความมั่นใจอยู่เสมอเลยแหละ ไม่ว่าจะไฟดับไม่ว่าจะอะไรเนี่ยระบบนี้จะสามารถให้บริการได้ตลอดเวลา ผมก็คิดว่าโครงการนี้มีความสมบูรณ์ในเชิงการพัฒนาแบบยั่งยืนเนี่ยที่สมบูรณ์มากที่สุดโครงการหนึ่งในประเทศไทยครับตอนนี้โครงการก็ก่อสร้างอยู่แล้ว พัฒนาอยู่แล้ว แล้วทุกส่วนได้แบ่งเป็นลักษณะการพัฒนาเป็น business unit แต่ละเรื่องไอ้เรื่องของ district cooling system ก็เป็นหนึ่ง business unit นะครับบริษัทผมก็มีส่วนเข้าเป็นเป็นหุ้นส่วนในส่วนที่จะพัฒนาระบบที่ว่า district cooling ด้วย ก็เรียนว่ามัน bankable มันคุ้มค่าการลงทุน การลงทุนในส่วนนี้ความเป็นจริงเนี่ยก็ไม่ได้ไปสร้างภาระให้กับการลงทุนโดยภาพรวมของทั้งโครงการ โดยความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นลดภาระในภาพรวมของทั้งโครงการด้วยซ้ำไป เช่นว่าแทนที่คุณจะต้องไปติดตั้งเครื่องปรับอากาศเหมือนกับโครงการต่างๆ โดยทั่วไป แล้วไปตั้งเครื่องระบายความร้อนที่ระเบียงต่างๆ เหล่านี้ คุณไม่มีแล้วคุณไม่ต้องลงทุนส่วนนั้น แต่จริงคุณอาจจะต้องไปลงทุนส่วนพวกท่อ ลงทุนระบบ district cooling system ที่มีระบบสำรองอะไรเยอะแยะ แต่คุณก็ได้ประโยชน์ที่คืนมาได้ระบบที่ดีขึ้น ภาพรวมทั้งหมดในทุกส่วนที่เป็น business unit ในโครงการ The Forestias เนี่ย bankable หมด คุ้มค่าการลงทุนในตัวของมันเอง เป็นส่วนๆไปทั้งหมด คือวิธีเราตั้งอัตราค่าบริการต่างๆ เหล่านี้ หรือว่าวิธีการออกแบบอาคารต่างๆ เหล่านี้ ให้มันประหยัดพลังงานเนี่ยเรามีเป้าหมายว่า รายจ่ายต่อเดือนที่คุณจะต้องจ่ายใน Facility แบบเดียวกันเนี่ยถ้าคุณมาอยู่ที่นี่คุณจะจ่ายน้อยกว่ามันต้องเริ่มจากตรงนี้ด้วย เหมือนกันตะกี้ต้องเริ่มจาก bankable แล้วถึงแล้วโลกสวยนี่เป็น benefit อย่างอื่นที่ตามมา มาอยู่ที่นี่คุณก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายน้อยลง แล้วคุณก็ได้ benefit อย่างอื่นๆ เช่นว่าโลกสวย เช่นว่าอากาศดีเช่นอะไรต่างๆ อื่นตามมา แต่แต่มันก็ต้องอยู่ตรงนี้ด้วยว่าอออยู่ที่ค่าใช้จ่ายว่าเออมันต้องค่าใช้จ่ายแบบที่คุณ happy ด้วยไงครับอะไรเงี้ย ผมว่าทุกบริษัทคงคงคิดเหมือนกันว่าถึงวันหนึ่งบริษัทมั่นคงเจริญเติบโตถึงระดับหนึ่งก็ควรจะต้องมีสำนักงานที่เป็นของตัวเองนะครับของ EEC วีเนี่ยคือว่าเราก็อายุ สี่สิบสี่ ปี แล้วก็เราก็ช่วยคนอื่นสร้างอาคารมาเยอะแยะละเราคิดว่าเราก็โตถึงจุดหนึ่งที่เราควรจะต้องมีอาคารที่เป็นของเราเอง และการที่เรามีอาคารเป็นของเราเองเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะ demonstrate หรือว่าทำตัวอย่างให้กับลูกค้าเราได้เห็น เราเป็นบริษัทวิศวกรที่ปรึกษาที่ตลอดเวลาเนี่ยเราจะคอยไปแนะนำลูกค้าหรือคนที่จะสร้างอาคารเนี่ยว่าให้ทำอาคารประหยัดพลังงานอาคารเขียวอย่างโง้นอย่างนี้นะครับผมคิดว่าบางครั้งคนที่ฟังคำแนะนำจากเราก็อาจจะตั้งคำถามหรือสงสัยบอกว่าแล้วคุณเคยทำไหมจนถ้าบางคนเนี่ยเขาพูดบอกพวกวิศวกรที่ปรึกษาเนี่ยเป็นพวกที่ชอบไปแนะนำคนอื่นทำอย่างโน้นอย่างนี้แต่ตัวเองไม่เคยทำเลย <laughs> เราก็คิดว่าถึงวันนี้เราต้องการเราสร้างอาคารของเราเองแล้วก็เราทำหลายๆอย่างที่เราคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำ เราก็ไม่ใช่เป็นบริษัทที่มีเงินเยอะแยะ ถ้าเรากล้าที่จะทำฉนวนอาคาร กล้าที่จะติดตั้งอุปกรณ์ที่มันประหยัดพลังงาน มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างตัวอย่างที่จะไปบอกกับคนอื่นได้ว่าคุณทำสิ ผมยังทำเลย อันนี้มันมันทำให้เราไป convince ลูกค้าได้มีน้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็อาคารหลังนี้มันเหมือนกับเป็นห้องทดลองสำหรับเราเป็นแลบคือจริงๆเราเราก็บางทีก็ไม่ได้พอใจกับพวกเครื่องปรับอากาศที่มีในท้องตลาด อุปกรณ์ที่มีในท้องตลาด ซึ่งซึ่งบางครั้งเราก็ต้องแบบทนทนที่ต้องใช้มันนะว่ามันมีของอย่างนี้ให้ใช้อะที่นี่เราทำให้เกิดสินค้าตัวใหม่ๆ Product ตัวใหม่ๆ เครื่องปรับอากาศชนิดใหม่ที่มันดีกว่าเดิม แล้วเราก็มาทดลองใช้ที่นี่ มาตรวจวัดมาทดลองทดสอบที่นี่จนเราพอใจแล้วก็ไปถึงเอาไปถึงไปแนะนำให้ลูกค้าใช้ ทั้งหมดเนี่ยเป้าหมายเราในการออกแบบอาคารเนี่ยถ้าเป็นอาคารสำนักงานของเราเองเนี่ยจริงๆแล้วเป้าหมายของเราคือ productivity การเพิ่มผลผลิต เรามาอยู่ที่เนี่ยเราประเมินแล้วเรามี productivity ที่มากกว่าที่เราเคยอยู่ที่อาคาร Fortune เยอะมากเลย เพราะว่าอยู่ที่อาคาร Fortune อย่างน้อยเราเราไม่สามารถใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน อาคารสำนักงานเราเอง <laughs> จะมาทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็อากาศในอาคารหลังนี้ก็แบบหรือว่าแสงที่ใช้ในอาคารนี้มันพร้อมที่คนจะเข้ามาทำงานได้ตลอดเวลา อันเนี้ย productivity ตรงนี้ก็เพิ่มละ แล้วเราทำให้อากาศตรงนี้อากาศที่นี่ดีขึ้นทำให้สุขภาพคนเราดีขึ้น สุขภาพคนเราดีขึ้นก็ productivity ก็เพิ่มมากขึ้น เราเพิ่มคำว่า connectivity พื้นที่ทำงานเราไปแบบเชื่อมโยงถึงกันหมด เราไม่ต้องกั้นห้องอะไรมากมาย ก็ทำให้คนเนี่ยปฏิสัมพันธ์ทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กได้ดีขึ้น productivity ที่เรามาอยู่ที่เนี่ย เพิ่มขึ้นสูงขึ้นมากเลย อยากให้เขามีความรู้สึกว่าเออเข้ามาที่นี่ที่นี่ก็คือบ้านหลังที่สองถ้าเราสามารถทำให้สภาพแวดล้อมมันมันน่าอยู่น่าสบายน่าจะใช้เนี่ยคือบางทีเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนคนสมัยนี้ส่วนใหญ่อยู่คอนโด แล้วก็บางครั้งคอนโดนี่มันห้องมันก็ไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมวันๆจะอยู่แต่อยู่ใน unit อยู่ในคอนโดมันก็อึดอัดเนี่ยบางคนบางคนก็ชอบมานั่งร้านกาแฟมานั่งอยู่ที่ออฟฟิศทำนู่นทำนี่ อันนี้คือบ้านหลังที่สองเราก็คิดว่าถ้าที่ทำงานสามารถจะทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขามาที่ทำงานแล้วมันเป็นบ้านหลังที่สองไม่ใช่เป็นสำนักงานซึ่งไปแล้วมีแต่ความเครียด อันนี้ก็ทำให้ชีวิตทุกคนดีขึ้น ส่วนการที่เราทำให้อาคารมันประหยัดพลังงาน เราดีเราเราเราใช้ระบบปรับอากาศอะไรที่ลดการใช้สารทำความเย็นอะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็คืออาคารหลังนี้เป็นอาคารประเภทที่ที่ทำให้การปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ยน้อยกว่าอาคารปกติทั่วไป ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะพัฒนาอาคารอะไรต่างๆขึ้นมาให้คิดแบบนี้ ต้องคิดว่าอาคารที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ยังไงก็แล้วแต่มันจะสร้างผลกระทบกับสภาพแวดล้อมของโลก แต่ทุกคนเนี่ยวันนี้ต้องตระหนักแล้วต้องคิดว่าเราเราจะลดไอ้ภาระที่เราสร้างให้กับโลกยังไง เพราะโลกเราอยู่ไม่ได้แล้ว ก็วิกฤตเกี่ยวเรื่องของภูมิอากาศทุกคนก็ตอนนี้ก็เห็นก็ตระหนักอยู่มันมันเป็นความจำเป็นที่ทุกคนจะต้องทุกคนต้องทำและต้องร่วมมือกัน ทุกวิธีทางที่จะทำได้ แล้วก็อาคารหลังนี้ก็เป็นตัวอย่างของอาคารหลังหนึ่งที่บอกว่าทำความดีแล้วก็ไม่ได้ว่าจะเป็นภาระอะไรมากค่าก่อสร้างก็ไม่ได้สูงขึ้นมาก และยังได้ประโยชน์จากการที่ประหยัดค่าไฟอีกด้วย เป็นผลประโยชน์ระยะยาว ถ้ามันได้ผลประโยชน์หลายๆอย่างแบบนี้ แล้วเราจะไปสร้างอาคารแบบเดิมกันทำไม